อันนี้เนี่ยกุ๊บกิ๊บก็บอกไปแล้วว่าตอนเจอเนี่ยรู้สึกยังไงนะฮะตอนนี้เรามาฟังดีกว่าว่าตอนที่มาริโอเจอกุ๊บกิ๊บครั้งแรกเนี่ยเขารู้สึก
ไอ้ยา มันต้องมีเหมือนกันแล้วยังไงอยากดู
นี่ไงเขามาแล้ว
มี VTR ไหมงั้น
จริงเหรอ
ไปดู VTR นะครับโอ้ครับครั้งแรกเป็นไงครับโอ้ครับ
สวัสดีครับพี่จอนพี่เป๊กแล้วก็กุ๊บกิ๊บนะครับ ตอนเจอกุ๊บกิ๊บครั้งแรกนะครับก็จำได้ว่าใส่ชุดโรงเรียนนะครับ ACC แล้วก็เขาจะมี prop ของเขาทุกอย่างต้องเป็นสีชมพูครับผ้าเช็ดหน้าสีชมพูนาฬิกาสีชมพูที่มัดผมสีชมพูกระเป๋าเป้สีชมพูแล้วก็เป็นของเด็กๆทั้งนั้นเลยทั้งที่อยู่มัธยมปลายแล้วแต่ก็ยังใช้คิตตี้ซาริโออะไรอย่างนี้อยู่เลยรู้สึกว่านี่โตแล้วนะทำไมต้องใช้ของเด็กขนาดนี้ไม่อายแบบเด็กในโรงเรียนบ้างหรอสิ่งที่อยากเมาส์อีกเรื่องหนึ่งครับกุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาจะมีหมอนเน่าประจำตัวครับเขาเรียกหมีเหี่ยวหมีเหี่ยว เวลาไปต่างจังหวัดกับที่บ้านเขาก็จะพกหมีเหี่ยวนี้ไปด้วยอยากจะบอกว่ามันเลิกได้แล้วครับคือโตแล้วครับที่ประทับใจกุ๊บกิ๊บนะครับก็คงเป็นแบบว่าให้ทานการบริจาคเขาเป็นคนที่น่ารักมากคือแบบว่า เวลาเจอตู้บริจาคอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยแล้วก็มีอะไรที่จะช่วยคนอื่นได้เขาก็จะช่วยตลอด
ร้ายมากเลยรายการรถโรงเรียน
เห็นไหมล่ะตัวที่ติดอยู่ด้วยกันตลอดเวลาคือโอ้เขาบอกว่าพกไว้ตลอดเวลาจริงหรือเปล่า
จริงจะชอบพกไว้
เอามาโรงเรียนด้วยเหรอ
แล้วหนูชอบนอนบ้านเพื่อนไงหนูก็จะชอบเอาใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวเผื่อวันนี้อยากนอนหอยนี่เดี๋ยววันนี้อยากนอนบ้านนี้นี่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบว่า ติดตัวไปด้วย
ที่ดูดิมีที่หมาที่บ้านหมาเข้ามา แบบดมแบบมันตัวเป็นตัวอะไรหมาหนูยังไม่ยุ่งเลยอ่ะปกติหมาจะชอบมากตุ๊กตานี่หมากลัวหมากลัว
จริงเหรอ
จริง
นี่ถ้าพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่ามาดูของจริงดีกว่าครับเพราะวันนี้เรามีของจริงมาให้ดูด้วย
หมีเหี่ยวขอต้อนรับ
หมีเหี่ยวมานี่แล้วหมีเหี่ยว
เปลี่ยน
มันไม่เหลือความเป็นหมีแล้ว
ไม่ได้ไม่เหลือไม่ได้เป็นซากหมีนะครับ
อย่าไปเปิด
ดูดิระวังหนอนระวังหนอนเดี๋ยวหนอนใช่ออกมา
พิสูจน์หน่อยสิไหนบอกถึงความรัก
มันเปลี่ยนอ่ะ
จะอ้วก
ไอ้ออกมาเนี่ยใส่ถุงพลาสติกมาเปล่า
โอ้ย
เขาเก็บซิปล็อกนะเวลาเขาหิ้วไปบ้านเพื่อน
ขอหยิบไปให้คนดูใกล้ๆหน่อยว่ามันอะไรขนาดนั้น
เขาใส่ในซิปล็อกตลอดเวลาซิปล็อกแบบว่าห่ออาหารอ่ะ
นี่หมี
เธอเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก
โอ้เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเฮ้ยโตได้แล้วเลิกติดหมีเหี่ยวสักทีเนี่ยแล้วจะเลิกติดได้เมื่อไหร่ฮะ
ไม่เลิก
ไม่เลิกด้วย
ไม่ได้ไม่เลิก
ยังไงฉันก็ไม่เลิก
ไม่มีแล้วนอนไม่หลับ
โอ้โหรักมากจริงๆ
รักมากแล้วก็เนี่ยนุ่นหายหมดแล้ว
นี่คือความประทับใจกับหมีเหี่ยวด้วยนะฮะโอ้ก็บอกมาทุกอย่างเลยสำหรับว่าครั้งแรกเนี่ยไปเจอกุ๊บกิ๊บยังไง กับความประทับใจที่โอ้พูดให้กุ๊บกิ๊บนะฮะคราวนี้ถึงคราวกุ๊บกิ๊บบ้างแหละว่ามีความประทับใจและที่อยากจะบอกโอ้
ก็จริงๆแล้ว โอ้เป็นคนน่ารักอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษมาก แล้วก็หนูชอบที่เขาแบบเป็นคนรักครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงอยู่เสมออะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ประทับใจอะไรเงี้ยชอบตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ที่อยากบอกกุ๊บกิ๊บว่าอยากให้ดูแลสุขภาพเยอะๆเพราะว่ากิ๊บก็ช่วงนี้ก็ถ่ายละครแล้วก็ทำงานหนักงานก็กำลังเข้าก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะโซเมาอะไรเงี้ยครับครับวันนี้ก็มารายการรถโรงเรียนนะครับก็ขอให้ทำภารกิจสำเร็จแล้วก็ช่วยโรงเรียนได้ด้วยครับสู้ๆครับ
นี่โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
แล้วเมื่อกี้มีสู้ๆครับ
สู้ๆ
ให้กำลังใจก่อนที่ไปทำภารกิจรักโรงเรียน คิดว่าจะสำเร็จไหมวันนี้ได้กำลังใจขนาดนี้แหละ
สำเร็จแน่นอนมีเพื่อนอยู่
โอ้โหแหมมีความมั่นใจ
มีหมีเหี่ยวด้วย
มีเหี่ยวก็เป็นกำลังใจด้วย
เดี๋ยวไปลุ้นดีกว่านะครับว่าภารกิจนะที่กุ๊บกิ๊บเนี่ยจะต้องไปลุยนะฮะจะเป็นอะไร
3G
ภารกิจรักโรงเรียนในวันนี้เป็นกีฬาที่กุ๊บกิ๊บเธอบอกว่าถนัดที่สุดนั่นก็คือแชร์บอลโดยจะต้องร่วมแรงร่วมใจกับศิษย์รุ่นน้องเพื่อเอาชนะทีมสกูบัสให้ได้ถ้าทำสำเร็จจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 20,000 บาทมอบให้กับตัวแทนโรงเรียนมาสเตอร์อภิชาบุปผาวาสหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนของการพัฒนากิจกรรมผู้เรียนแต่ถ้าแพ้จะได้รับแค่10,000 เดียวเท่านั้นพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ไปให้กำลังใจกันเลยครับสู้สู้ว้าว
หน้าตาดีทั่วหน้าสำหรับโรงเรียนนี้นะฮะตอนนี้ได้เวลาแล้วกับภารกิจรักโรงเรียนนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการดวลความแม่นนะครับและความคล่องแคล่วว่องไวในการแข่งขันแชร์บอล
ระหว่าง
ทีมอะไรรู้ไหม
ทีมอะไร
นี่เลยข้างหลังนี้เลยนะฮะอัสสัมชัญพาณิชยการนำทีมโดยกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อย
สวัสดีค่ะ
แน่นอนนี่
สวัสดีครับ
เป็นทีมนี้เลยทีมนางร้ายป้ายแดงนะฮะซึ่งขนพรรคพวกจากหมู่บ้านฮอบบิทมาทั้งทีม
อะไร
ขนกันมาแทบจะไม่รู้จะคุยกับใครเลยเนี่ย อยู่
อยากบอกว่าเล็กแต่เล็กพริกขี้หนู
พริกขี้หนูด้วย
ทีมอยากรู้ว่าทีมรถโรงเรียนอ่ะจะแน่แค่ไหนสู้ ACC ได้เปล่า
เขาท้ามาคุณอ่ะทีมคุณเจ๋งขนาดไหน
ของผมเนี่ยรับรองว่าคู่แข่งสมน้ำสมเนื้อครับเพราะวันนี้นะครับผมจับทีมนางเอกนะฮะทั้งทีมมาปะทะฝีมือครับเชิญทีมสกูบัสขอเสียงหน่อยครับ สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอด
ชอบ
ไหนครับไหนว่าเขาเป็นทีมนางเอกของคุณเนี่ย
แต่ละคนหน้าตาเป็นนางเอก
ถ้าเป็นนางเอกผมว่านางเอกเรื่องเขา
ทำเป็นตลกไปก่อนแล้วครับพี่เป๊กนี่เดี๋ยวจากขำๆจะกลายเป็นเขินๆก็ได้เพราะเราจะเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้พี่เป๊กโดยเฉพาะจับตาดูในเป๊กให้ดีนะครับเมื่อต้องเจอกับพิธีกรหญิงคนใหม่ของรถโรงเรียนที่เคยเป็นอดีตน้องสนิทที่เก็บตัวซุ่มมาตั้งแต่เช้าเจอกันครั้งแรกจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ขอเชิญหัวหน้าทีมนางเอกเลยดีกว่า
สุดยอด
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
มีนำทีมมาแล้วครับทีมนางเอกนะครับ
โอ้ yeah Oh my god
โอ้โหกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โหนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ต้องเป็นคู่แข่งกันไม่ใช่เหรอ อ้าวงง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 ง
งงนะไม่น่าเชื่อ
งงเลยงงงง
มาแล้วมีพิธีกรกี่คน
งงงง
มาแล้ว
งงง
นี่ตกใจยิ่งกว่าโบสีส้มออกมาอีกตกใจยิ่งกว่าโบสีส้มออกมาอีก
ทำไมพิธีกรหน้าแดงนะคะ
ฮะ
เออ
ไม่ พอเดินผ่านมาแล้วแสงมันกระทบตรงไหนไม่รู้มัน
อ๋อ
ถึงว่าเมื่อกี้ทีมงานว่ามีเซอร์ไพรส์พิเศษอะไรเมื่อกี้มีแพรวๆอะไรมาที่แท้ วันนี้เราก็ได้มาครบชุดกันเลยทีเดียวนะครับอะไรครับ
ขาสั่นเลย
แหมขาอ่อนนะฮะใครเจอสาวสวยขนาดนี้รุนไม่สั่นไม่ออกก็แย่แล้ว อ้าววันนี้ก็พิธีกรนะครับโรงเรียนอีกหนึ่งคนนะครับเต้ยจริพร
ครับ สาวฮอตของเราวันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วนะครับวันนี้ถามความพร้อมหน่อยดีกว่าว่าพร้อมจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรรถโรงเรียนหรือยัง
ต้องพร้อมแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้เต้ยเป็นคนนำทีมแก๊งสาวสวยมาเอง
ครับ โอ้โห
สาวสวยบ้านผีป่อง13
ไม่ใช่
แก๊งนางเอกแก๊งนางเอกมาสู้กับทีม
ครับนะฮะ
ACC ค่ะรับรองว่าแน่นอนว่าเตรียมตัวมาพร้อมแน่ๆค่ะพร้อมไหมคะพวกเรา
โอ้โห ครับครับนี่ โอ้โห
เดี๋ยวก่อนมีท่าเต้นด้วยท่าเต้น
มีท่าเต้นด้วยเหรอฮะ
เดี๋ยวขอเต้น
มีท่าเต้นเหรอ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ขอดูหน่อย
เอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้ว3 4
1 ลูก 3 ลูก
เอ้า
โอ้
อะไร
แต่ไม่เป็นไรนี่คือการโชว์ใช่ไหม
เป็นไง นี่เขาเตรียมพร้อมมาอย่างดีเห็นไหม
ฝั่งเรามีไหม
ไม่มี
มีอย่างเดียวตบเลยป่ะกุ๊กเกมตบเลยป่ะ
นี่ และ ทีมเขาก็มีเหมือนกันทีมเขาก็มีกองเชียร์อยู่ด้านหลัง
นี่
กองเชียร์
ถือว่าเราได้รับพลังจากกองเชียร์วันนี้ชนะแน่นอนใช่ไหมกุ๊บกิ๊บ
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสองทีมนะฮะเชื่อว่าความพร้อมเนี่ยน่าจะพร้อมกันแบบเต็มที่แล้วเดี๋ยวขอเช็คแต่ละทีมก่อนแล้วกันฮะ ACC พร้อมไหมดีมาก School Bus พร้อมไหม โอ้ยถ้าพร้อมแล้วนั่งแข่งขันกันเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ